ส่วนหนึ่งของนักกีฬานะที่ผมเจอนะผมมองอย่างนี้ครับว่าจริงๆบางครั้งเนี่ยเราคิดไปเยอะเยอะจนเกินไปนะฮะเพราะว่าคิดเยอะจนเกินไปเรายังไม่ทันแข่งเราก็แพ้แล้วครับ จริงๆตอนนี้ยังบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่ผมมักที่จะบอกกับนักกีฬาหรือคนที่ผมให้คำปรึกษาทั้งหมดนั้นผมจะบอกว่า ยากเพราะมัวแต่คิดนะครับ คิดนู่นคิดนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ แล้วบางทีเชื่อไหมฮะแปลกด้วยว่า คิดทำให้ตัวเองแพ้เชื่อไหม จับฉลากแบ่งสาย เจอมือดีๆ เจอแชมป์เก่า หรือเจอคนที่เป็นเจ้าของสถิติเดิมนะครับ สิ่งเหล่านี้เองก็ทำให้นักกีฬาเหล่านี้ฟุ้งในหัวตะกอนในหัวเนี่ยมันฟุ้งฟิงฟุ้งไปหมดเลยฮะซึ่งการฟุ้งตรงนี้ฮะตะกอนมันไม่ตกตะกอนสักทีฮะมันคิดนู่นคิดนี่กลัวคาดหวังอยากชนะนะครับกลัวแพ้เล่นไปเล่นมายิ่งเล่นไปยิ่งทำให้ความเชื่อที่เกิดขึ้นในหัวเชื่อและเป็นจริง เพราะว่าอย่างที่บอกครับโฟกัสอะไรได้อย่างนั้นนะครับ ดังนั้นนักกีฬาเนี่ยไม่เคยหยุดคิดดังนั้นสิ่งสำคัญคือยากเพราะมัวแต่คิด คิดให้เสร็จ กังวลตัดทุกอย่างกลับมาที่สติมาที่การโฟกัสของเราครับเพราะฉะนั้นเล่นให้เต็มที่ครับ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร คุณก็แค่ รับกับสิ่งนั้นให้ได้นะครับ ปรับให้อยู่สติก็รับผลนั้นให้ได้ ถ้าเกิดดีทำต่อ ถ้าเกิดผิดพลาดพ่ายแพ้ก็กลับไปซ้อมใหม่ก็แค่นั้นนะครับ ชีวิตนักกีฬานะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อครับ